สวัสดีเจ้า มื้อนี้มาในลุคใหม่ค่ะ ลุคชาวเหนือจ้ะพี่น้องจ๋า สบายดีบ่เจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อค่ะแทนแทนมื้อนี้มาในลุคชาวเหนือค่ะพี่น้อง สบายดีเจ้า สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กกนเด้อจ้า มื้อนี้อันตีลำผ้ามาเบิ่ง
เบิ่งของ
ที่ไปตลาดมามื้อนี้นะจ้ะพี่น้องไปซื้อของมาจ้ะพี่น้อง ราคาหมูที่บ้านเฮาคือแพงแท้มาเบิ่งดูค่ะ มาเปรียบเทียบเบิ่งดูว่าราคาหมูอยู่นี่กับอันราคาของอยู่นี่หมูกับของอย่างอื่นมันละอันเลอละแพงกว่ากันจ้ะพี่น้อง โอ้ยนี่ค่ะสองสามอย่างนี้คุณจักว่าเมิดเท่าเลยจ้ะพี่น้อง อันดับแรกนะคะ มาดูได้นี่ค่ะหมากอะโวคาโดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กิโลละ8 ดอลลาร์ค่ะพี่น้องได้มา4หน่วย นี่ค่ะ ได้มานี่4หน่วย อันนี้ประมาณ13 ดอลลาร์จ้ะพี่น้อง13 ดอลลาร์ก็พอกินเนาะจ้ะพี่น้อง ไม่ได้แพงได้ค่ะ พวกอะโวคาโดพวกอันผลไม้ที่ต่างประเทศเนาะจ้ะมันไม่แพงจ้ะพี่น้อง นี่ก็พอกินค่ะ นี่คือได้สามอย่างค่ะมื้อนี้ไปตลาดไปส่งลูกแล้วก็เลยแวะไปตลาดค่ะพี่น้อง แล้วก็มีหมู นี่ค่ะพี่น้องทายซิว่าอันนี้เท่าไหร่ อันนี้ประมาณจักกิโลพี่น้อง กิโลละ15 ดอลพี่น้อง หมูอยู่นี่กิโลละ15 ดอลอยู่บ้านเฮากิโลจักบาทพี่น้อง อยู่นี่15 ดอลลาร์จ้ะพี่น้องเมิดนี้นะคะเมิดนี้นะตกไปประมาณ3กิโลค่ะพี่น้อง3กิโลเกือบ4กิโลค่ะ หมดไป56 ดอลลาร์ค่ะ56ตีไป57 ดอลลาร์นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ กิโลละ15 ดอลค่ะถือที่นี่ถือที่นี่เริ่มไม่ได้อีกแล้วค่ะพี่น้อง ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะนะหมูบ้านเฮานะแพงแพงมันบอกเพิ่นว่า แม้ว่าอันหมูบ้านเฮาโพดโพมะโมมาแต่งเพิ่นว่าเบิ่งนะคะเนื้องามงามค่ะพี่น้อง เป็นอหย่างก็เขาเรียกว่า pork neck นะคะ เป็นส่วนคอของหมูค่ะ นี่ค่ะงามงามเวลาเอามาเอ็ดอันเนื้อแดดเดียวให้ลูกกินค่ะพี่น้องแซ่บเด้มักมักมักแล้วก็เอ็ดแบบว่าตะมีแห้งไปเลยนะจ๊ะพี่น้อง และสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็คือแทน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  คืออะไรคะพี่น้อง มะตองพี่น้องไปเห็นมะตองก็เลยโอ้จัดจวดใช่ละพี่น้องฮู้จักบอกพี่น้องว่ากิโลจักบาท กิโลจักบาทเมดนี้นะนี่ เพิ่งซื้อมาประมาณจักหน่วยสองสี่หกหกหน่วยค่ะพี่น้อง หกหน่วย หกหน่วยกิโลละเท่าเลอพี่น้อง กิโลละ40 ดอลลาร์ <laughs> แพงกว่าหมูอีกค่ะพี่น้องเบิ้งหมูค่ะ อันนี้กิโลกิโลไปไปค่ะ อันนี้4กิโลเกือบ4กิโล เกือบ4กิโลเมิดไป56 ดอลลาร์ อันนี้กิโล <laughs> ไปไปกิโลละ10 ดอล หมดไป นี่มาต้องหกหน่วยนี่นะถือหน่วยละ10เหรียญค่ะหน่วยละ300บาทค่ะพี่น้อง200 300ประมาณนั้น60กว่าบาทค่ะนี่60กว่าเหรียญค่ะพี่น้อง ลูกละ ตีไปกระตกลูกละหน่วยนะหน่วยละ หน่วยละ10 ดอลลาร์โพดโพ พี่น้องเอ้ยโพดโพพี่น้องโพดโพมะโมมาแตงแพงกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วค่ะ พี่น้องแพงกว่าหมูก็คืออันนี้แหละค่ะ พี่น้องมะตองค่ะ พี่น้องมะตองค่ะมะตองมะตองค่ะ พี่น้อง หากินเนี่ยหลายซื้อกินซะเยอะเยอะกินหลายก็ซื้อจ้ะพี่น้องเนาะเนาะเนาะเฮ้ย ใจสั่นบลึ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 บเลยพี่น้องเอ้ยกระยาดอกค่ะ40ดอลลาร์กินอันนั้นแห้งหลายกว่านี้นะคะ พี่น้อง อย่ากินก็ซื้อกินค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เพราะว่าอยู่ต่างแดนเนาะค่ะ พี่น้องหากินยากนะพี่น้องนั่นเธอเธอนั่นเฮงเฮงจังได้มาเธอหนึ่งค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ คือมะต้อง แพงกว่าหมูก็คือมะต้องนี่เองค่ะ พี่น้องหกหน่วยหกหน่วย60ดอลลาร์ถือหน่วยละ10ดอลลาร์ประมาณ200ถึง300บาทบ้านเรานะคะ พี่น้องซื้อกินอยู่บ่คะพี่น้องอยู่บ้านเฮาเนาะโอ้ยแล้วซาดเนาะค่ะ ไปหาต่อยเอาค่ะ พี่น้องต่อยเอาอยู่กกอันข้างเฮือนข้างซ่านเนาะพี่น้องแล้วก็ไปหา อันเลาะเลาะเล็มๆมาก็ได้พออยู่พอกินแล้วจ้ะพี่น้องเบิ้งนี่นี่นี่มันละต่างกันซ้ำเลยค่ะพี่น้อง ระหว่างหมูกับหมากต้อง vs ค่ะ40 15เหรียญ40ดอลลาร์15ดอลลาร์โอ้โหโพดโพมาโมแตงค่ะพี่น้อง มีนาละบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาจึงซื้อกินไม่ได้ค่ะพี่น้อง แต่อยู่นี้กินอยู่ทางกินค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มารีวิว ของซ้ำนี้ค่ะได้สามอย่าง มาเว้าปันพี่น้องพ่อแม่พี่น้องฟังจ้ะพี่น้องว่า ของอหย่างมันคือแพงกระดอกกระเดือค่ะซื้อมาสามอย่างดังที่มืดไป100ปลายเกือบ200คนนะพี่น้องเอ้ยเงึดหลายค่ะ พี่น้องขอข้าวยากหมักแพงเนาะยุคนี้เนาะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ไม่ได้พูดหลายๆแล้วค่ะพี่น้องมาว่าให้ปันฟังนี่แหละค่ะว่ามาเปรียบเทียบหมูราคาหมูกับราคา <laughs> ผลไม้บ้านเฮาค่ะพี่น้อง นั่นเลยจังกล้าซื้อกินว่าสันติโอ้ย อยากกินก็ซื้อกินค่ะพี่น้อง ปีนานทีปีหนค่ะ กิโลละเท่าเลยก็ซื้อกินค่ะพี่น้องเอ็ดเวะมาเมยมาอันจังเลยละตาตายบะเงินเนาะค่ะพี่น้องอยากกินบ่เลยก็ซื้อกินเด้อค่ะ แค่นี้แหละค่ะคลิปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลาย ๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย